สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องฟ้าใสไทนครอีกแล้วนะคะ
หนึ่งลง
วันนี้หนูก็จะมาทำคลิป
ต่อรายการกันไป
น้องแมวนะคะ
เรียนท่านปโททุกรุ่น
น้องแมวเหยียบดินวันแรก
ท่านใดที่จะมาร่วมงาน
นี่ อันนี้มีอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ประสงค์ที่จะเข้าพัก เต่างอยขอให้ประสานผู้จัดการ
นี่
ให้เขาได้
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนะคะน่ะ
บ้าง เพื่อนปโทร่มเกล้ามาร่วมงาน
นี่ก็คือปลาหวาน ส่วนนี้ก็คือ เผือกนะคะ นี่ก็คือน้องกล้วยนะคะ นี่น้องกล้วย น้องกล้วยน้องสุกนะคะ มีตัวผู้สองตัวนะคะ ก็คือ น้องเผือกนะคะ นี่น้องเผือกกับน้องกล้วยนะคะ น้องแมวเหยียบดินวันแรก ได้คลอดกำเนิดนะคะ ก็คลอดนานแล้วนะคะ ลืมตาได้แล้ว ส่วนของปลาหวานนอนหลับนะคะ มีตุ๊กตาด้วยนะคะ น้องปลาหวานนอนอยู่ นี่ นะคะ แล้วก็มีส่วนของ กล้วยนะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ
คน
นี่ แป๊บนึงนะคะ ขออภัยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
มาเล่นน้ำผมอยู่ร้าน
เพราะเมื่อกี้กล้องมันสั่นนะคะ
มันจะเข้าไปลงอีเมลมาไปลงอีเมลเครียด
นี่น้องแมวนะคะ
โอ้ย 3,000 กว่าข้อความ
มันก็จะสั่นหน่อยนะคะ นี่ น้องกล้วยนะคะ น้องกล้วยทำอะไรคะ น้องกล้วยเหยียบดิน
เรามวยตำรวจ
นะคะ นี่ลืมตาได้แล้ว
ปสมา ก่อนหน้านี้เราเป็น
อ่ะ ปล่อยให้เขาเล่นนะคะ
พัฒนาชุมชน
นี่เข้าไปกล่องแล้ว นี่เล่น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 นัดทำตาด้วยนะคะทำตา
พัฒนากร
เนี่ยทำตานะคะ เดินออกมาแล้วเดินเร็วมากค่ะ อยากเล่นก็อยากออกมาเล่นก็เดินเล่นนะคะ นี่ส่วนของน้องแมวนะจ๊ะ นี่ อ้าวปลาหวานนอนอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูปลาหวานกันเลยนะคะ นี่ค่ะส่วนของปลาหวานนะคะ ก็ขอโทษนะคะ นี่ปลาหวานมานอนตรงนี้ลูกเดี๋ยวมันร้อนร้อนไม่เป็นไร นี่มันก็กล้องจะสั่นหน่อยนะคะ <laughs>
รับเรียนวะ
นี่ออกมาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะจ๊ะ
นี่เราก็จะ
นี่น้องแมวทำอะไรจ๊ะ นี่ นิมมี่ นิมมี่นิมมี่กำลังน้อย ยังเด็กอยู่นะคะ ลูกแมวก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่เดินมาดมเท้าเราแล้วนะจ๊ะ นี่ ดมนะคะ นี่น้องกล้วย ปลาหวานเห็นโลกภายนอกแล้ว ตอนแรกอยู่ในกล่องสูงๆก็ไม่อยาก ก็ ไม่อยากอยู่ในกล่องนะคะ อยากออกมาก พอลงมาเนี่ยอยาก เหยียบพื้นดินนะคะ อยากออกมาเล่นสบาย สบายใจเจิบเลยนะจ๊ะ นี่น้องแม ว ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับน้องแมว นี่นะคะน้องแมวเมื่อกี้ก็ น้องแมวก็ดูอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวจับขึ้นมาให้ดูนะคะเขาจับแบบนี้กันนะคะ ไม่ร้องลูกไม่ร้องชอบเล่นน้องชอบเล่นน้องชอบเล่น เหยียบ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 ชอบเหยียบนะคะชอบเหยียบก็ ปลาหวานก็แต่ละวัน นอนแบบนั้นนะคะ ทุกคนก็อย่าคิดว่าน้องปลาหวานตายแล้วนะคะยังไม่ตายค่ะ น้องชอบนอนเฉยๆนะคะ ช่วงกลางวันก็เล่นนะคะตอนนี้ตอนเที่ยงนะคะ เล่นอยู่นะคะนี่ น้อง กล้วยกล้วยครับกล้วยครับกล้วยทำอะไรครับกล้วยน้องกล้วยทำอะไร น้องกล้วย <laughs> ก็คลอดมาได้ หลายวันแล้วนะคะ6 วันแล้วนะคะ คลอดมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ นี่วันสงกรานต์นะคะช่วงเดือนเมษาวันสงกรานต์หนูก็คิดไว้แล้วนะคะนั่นนั่นเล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 ่นอยากออกมาแล้วนะคะอ้าวไปไหนแล้ว <laughs> ไปเล่นนะคะ อ้าว <laughs> ทำไมเล่นกันแบบนี้เนาะอ้าว กล้วยไปไหนแล้วกล้วยไปไหนแล้ว กล้วยไปไหนแล้วกล้วยกล้วยกล้วยกลับมาแล้วอ้าวกล้วยไปไหนแล้ว <laughs> นั่นนั่นไปเล่นแล้วไปเล่นแล้วนะคะ นี่อาปลาหวานก็นอนอยู่นะคะ <laughs> นอนแล้วนะคะ เดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็เดินออกมานะคะ ส่วนของเผือกก็ดีใจหนักนะคะได้ออกมาเหยียบดินเดินไปเดินมาจนแบบว่าจนเหนื่อยแล้วค่ะนั่นไงเซและเซตุ้มเป๊ะก็ยังเดินไม่ค่อยได้นะคะ แต่อยากเหยียบดินวันแรกนะคะเล่นเล่นนั้นนั้นมองมองมอง นี่ อยากออก อยากออกอยากออกมาเล่นนะคะเขาก็ ชอบดินเหมือนกันนะคะ อยากออกมาเล่นทุกวันเลยค่ะ ตอนที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงแม่เขาก็ยังไม่ให้ออกนะคะ แม่แมวนะคะก็ไปไหนก็ไม่รู้นะคะเมื่อกี้ก็ เฝ้าลูกไว้อยู่นะคะแล้วก็ไปเลยนะคะนี่ <laughs> น้องแมว น้องแมวที่น่ารักนะคะของเราก็ ยังคงเล่นกันอยู่นะคะก็ยังไม่ไปไหนมาไหนอะค่ะ ยัง เล่นกันแบบนี้นะคะ นี่ ชอบออกมาเล่นนะคะ ส่วนของปลาหวานก็นอนอยู่นะคะหายใจแวบๆอยู่นะคะ ฝันนะคะน้องปลาหวานฝันอยู่ว่ากินปลา มันคงกินไม่ได้หรอกนะคะก็เริ่มมีฟันแล้วนะคะแมวน้อยก็ยังไม่ค่อยมีฟันเท่าไหร่นะคะ น้องแมวก็ยังเล่นกัน คงเล่นกันอยู่แม่ลูกอ่อนมาแล้วจ้า นี่ ชื่อแก้วมณีนะคะหนูก็ได้ บอกชื่อทุกคนไปแล้วนะคะทุกตัวเลย นี่ แม่แมวก็ไว้ใจนะคะว่าสามารถออกมาได้นะคะถ้าอยู่ที่สูงๆตรงกล่องก็คงไม่ให้ออกมาหรอกนะคะตอนนี้ให้ออกมาเล่นอย่างสบายใจ ใจเจิบเลยนะจ๊ะก็คือสบายแบบ สบายใจนะคะ <laughs> ตอนนี้หาแววๆ <laughs> คงจะยังไม่หิวนมกันหรอกนะคะ ยังเล่นกันอยู่เพราะชอบดินนะคะเพิ่งได้ออกมาดินวันแรกก็ไม่หิวนมกันแล้วนะคะ <laughs> เล่นนะคะ ปลาหวานชอบนอนนะคะ เนี่ยของเผือกเนี่ยนั่นดื้อนะคะดื้อหน่อยนะคะนั่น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  <laughs> หางฟู หางฟูไม่รู้เป็นไรมันเป็นอย่างนี้นะคะ คงไม่ได้กลัวหรอก <laughs> แม่ลูกอ่อนนะคะแก้วมณี นี่แก้วมณีแก้วมณีแม่ลูกอ่อนนะคะเป็น แม่ลูกอ่อนที่ เพิ่งมาคลอดแต่ก็ยังไม่ค่อย แรงนะคะ ลูกแมวก็ กว่าลูกแมวจะลืมตาก็อาทิตย์หนึ่งนะคะ คลอดวันไหนก็ต้องรออาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่ส่วนของแม่แมว ควรกินอะไรก็ทุกคนก็ไปดูได้นะคะ นี่แม่ก็ เดินเล่นกันป่วนจนหิวนมแล้วนะคะ ปลาหวานยังไม่ออกมาเลยนะ ปลาหวานยังไม่ได้ออกมาเหยียบเลย เผือกน้องเผือกก็มองเฟลเฟลเวลเวลอยู่นั่นเลยค่ะ บางทีก็ กินนมแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่ปลาหวานปลาหวานนอนอยู่ปลาหวานปลาหวานนะคะ นั่นไงดื้อนะคะนี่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  <laughs> นอนอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า